ทุกวันจันทร์ครับที่รายการเศรษฐกิจ Insight เราก็จะมีทั้งข้อมูลและคำแนะนำด้านการลงทุนเพื่อการปรับพอร์ตอย่างสมดุลของคุณผู้ชมนะครับมานำเสนอกันอย่างต่อเนื่อง วันนี้เช่นเดียวกันครับเราจะพูดถึงเรื่องการลงทุนอย่างยั่งยืน หรือว่าแนวคิดเรื่อง ESG เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับคุณผู้ชมอย่างไร และมันเป็นแนวโน้มที่น่าสนใจอย่างไร เดี๋ยวคุณทวีรัตน์จะเล่าให้ฟังนะครับ
กลับมาติดตามตรงนี้ค่ะ ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเทรนด์ของการลงทุนเราต้องเกาะติดแล้วก็ตามดูนะคะว่าโลกใบนี้เนี่ยเขามีกระแสความนิยมในการลงทุนไปด้านไหน วันนี้จะชวนคุณผู้ชมมาดูในกลุ่มของคำว่า ESG จริงๆคำนี้เราเคยได้ยินกันมาสักพักแล้ว แต่วันนี้หยิบยกขึ้นมาพูดกันอีกครั้งเพราะว่าเทรนด์นี้มาแรงขึ้นเรื่อยๆ ESG ค่ะ ถ้าหลายคนพูดถึงเนี่ยก็จะบอกว่าเป็นถ้าเป็นคนก็เป็นคนดีคนหนึ่งแหละนะคะกองทุนหรือหุ้นที่เกี่ยวข้องกับ ESG สร้างผลตอบแทนที่ยั่งยืนและขับเคลื่อนตลาดโลก E ย่อมาจาก environmental นะคะสิ่งแวดล้อมกองทุนที่คำนึงถึงสภาวะแวดล้อมนะโลกร้อนเอ่ยนะคะ หรือเรื่องของการใช้พลังงานที่เป็นมิตรกับธรรมชาติคำว่า green ก็มาคุณผู้ชมจะเห็นว่ากระแสโลกใบนี้คำว่า green หรือสีเขียวนะอนุรักษ์พลังงานมา S Social ค่ะการคำนึงถึงสังคมนะคะการให้ความเป็นธรรมกับแรงงานที่ทำงานกับเราไม่เอารัดเอาเปรียบเขาหรือแม้กระทั่ง governance ค่ะธรรมาภิบาล บริษัทที่โปร่งใสตรวจสอบได้ไม่มีการคอร์รัปชันนี่คือเป็นคำนิยามที่เห็นภาพชัดๆจริงๆมันครอบคลุมมากกว่านี้แต่อย่างที่เรียนคุณผู้ชมไปมันเป็นเทรนด์ของโลกใบนี้ที่กำลังมาแรงเหลือเกินเพราะอะไรท่านผู้ชมดูนโยบายระดับชาติของหลายประเทศยักษ์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือจีนต่างให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของ ESG นะเราจะเห็นเทรนด์นโยบายการคำนึงสิ่งแวดล้อมการลดการใช้ถ่านหินในจีนการใช้พลังงานที่ ประหยัดนะฮะที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมเหล่านี้เป็นเทรนด์ที่กำลังมาแรงการโปร่งการคำนึงถึงความเป็นธรรมในมนุษยธรรมต่างๆเหล่านี้มาแรงถ้าหากว่าบริษัทไหนสามารถทำได้คุณก็อาจจะได้รับการพิจารณาเป็นอันดับต้นๆถ้าหากบริษัทไหนไม่เข้าข่ายคุณอาจจะต้องรออยู่ใน waiting list ในการทำการค้าด้วยกันดังนั้นเนี่ยเป็นโอกาสอันดีที่เราจะเรียนรู้เรื่องนี้นะคะและที่สำคัญเนี่ยกลุ่มที่มี ESG ดีๆดูเป็นคนดีแหละพูดง่ายๆเนี่ยนะคะคุณก็อาจจะได้เงินกู้ในอัตราดอกเบี้ยที่ถูกหน่อยนะคะเพราะคุณแหมเป็นเทรนด์ที่กำลังดีเลยเหลือเกินเป็นคนดีที่สำคัญคือถ้ามองแล้วเหมือนเป็นคนคือนอกจากรวยแล้วเนี่ยต้องเป็นคนดีด้วยรวยคืออะไรก็ต้องดูผลตอบแทนของการลงทุนไม่ใช่ว่าดีแล้วไม่ได้ทำเงินก็ต้องทำเงินได้ดีเนี่ยแหละค่ะถึงบอกว่า ESG กำลังมาไปดูกราฟิกแรกกันค่ะ พาคุณผู้ชมไปดูนะคะมีการเก็บรวบรวมข้อมูลมานะคะการลงทุนด้าน ESG หรือสิ่งแวดล้อมสังคมแล้วก็ธรรมาภิบาลนะคะจากรายงานของ Global Sustainable Investment Review เขาจัดทำทุกๆสองปีคุณผู้ชมจะเห็นว่าเม็ดเงินที่เข้า ไหลเข้ามาลงทุนในกลุ่มเหล่านี้เนี่ยมากขึ้นนะคะ ถ้าดูตรงนี้เนี่ยเขาจัดทุก สอง ปีดังนั้นก็จะมีตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นะคะ สองพันสิบแปด แล้วก็ สองพันยี่สิบ ในปี สองพันยี่สิบ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ มีเม็ดเงินไหลเข้ามาลงทุนเนี่ยในกลุ่มของการลงทุนที่ยั่งยืนนะคะ ESG เรามองว่าเขาจะอยู่กับเราได้ยาวๆ สร้างผลตอบแทนได้ค่อนข้างที่จะดีนะคะ อยู่แบบยั่งยืน ได้ถึง สามสิบห้าจุดสาม trillion นะคะ ก็คือล้านล้านดอลลาร์สหรัฐด้วยกัน เม็ดเงินใน สอง ปีเพิ่มขึ้นจากปี สองพันสิบแปด มา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากทางด้านของเราเห็นที่ สามสิบ ล้านล้าน ก็กลายเป็น สามสิบห้า ล้านล้านนะคะ ดอลลาร์สหรัฐขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลา สอง ปีโดยประมาณ ก็ถือว่า กระแสของตัวการลงทุนในหุ้นกลุ่มที่ยั่งยืนนะหรือ ESG เนี่ยน่าสนใจมาก ไปดูกราฟิกถัดไปค่ะ พาคุณผู้ชมไปดูกันต่อนะคะ แล้วสัดส่วนของการลงทุนล่ะ ประเทศไหนมีการลงทุนมากน้อยแค่ไหนนะคะ จากที่ผู้ชมเห็นในกราฟิกตรงนี้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในสหรัฐอเมริกากับยุโรปนะคะ ในยุโรปสัก สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของการลงทุนในสินทรัพย์เพื่อความยั่งยืนหรือ ESG ทั้งหมดอยู่ยุโรป สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อเมริกา สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เฉพาะ สอง กลุ่มนี้เนี่ยนะคะก็ปาเข้าไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ โดยประมาณ ทางด้านของญี่ปุ่นเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นผู้นำในแถบเอเชียนะคะที่ลงทุนในกลุ่มของสินทรัพย์เพื่อความยั่งยืนสัก แปดเปอร์เซ็นต์ ออสเตรเลีย สามเปอร์เซ็นต์ แคนาดา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าถามว่าในรอบ สอง ปีที่ผ่านมากลุ่มประเทศตรงไหนที่มีอัตราการลงทุนเพิ่มสูงมากที่สุดแคนาดาค่ะ แคนาดาใน สอง ปีที่ผ่านมามีการลงทุนนะคะในสินทรัพย์เพื่อความยั่งยืนเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วยสหรัฐอเมริกาที่เพิ่มขึ้นประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ญี่ปุ่น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้คือเทรนด์เข้ามาในโซนนั้นเขาก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแต่สัดส่วนที่อยู่ในท้องตลาดหลักๆจะยังอยู่ในอเมริกากับยุโรป ไปดูกราฟิกถัดไปค่ะ ถ้าเอาเฉพาะไตรมาสแรกของปีนี้นะคะ ไตรมาสแรกของปีนี้มูลค่าการลงทุนในสินทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืนเนี่ยเกือบจะ สอง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐไปแล้วนะคะ เฉพาะไตรมาสเดียวที่เขาเก็บข้อมูลมานะคะ ทีนี้เนี่ยนะคะตัวเลขตรงนี้ assets นะคะเกือบ สอง ล้านล้าน แล้วแถบไหนล่ะที่ลงทุนมากที่สุด อย่างที่เรียนไปแถวแถวยุโรปนะยุโรปค่ะ ในไตรมาสแรกเนี่ยนะคะก็ปาเข้าไปกว่า หนึ่งจุดหก นะล้านล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วนะคะ ก็คิดสักประมาณเกือบเกือบ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วยสหรัฐอเมริกาประมาณ สองจุดหก สองจุดเจ็ด แสนล้านนะคะ ดอลลาร์สหรัฐประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าดูของญี่ปุ่นนี่ก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ก็ถือว่าเป็นผู้นำในแถบของเอเชียที่ลงทุนในกลุ่มหุ้นยั่งยืนได้พอสมควรเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้เรามาดูกันหน่อยค่ะ กราฟิกถัดไป แล้วเวลาเขาลงทุนในกลุ่มสินทรัพย์เพื่อความยั่งยืนเหล่านี้เนี่ยเขามีรูปแบบการลงทุนแบบไหนนะคะ รูปแบบในการตัดสินใจการลงทุน ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่เขานิยมกันก็คือจะเอาหลัก ESG นะคะคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม สังคม ธรรมาภิบาล ไม่พอค่ะ ต้องสร้างเม็ดเงินด้วย แล้วก็ไปดูนะคะ เรื่องของผลตอบแทนเขาสามารถ generate หรือทำให้เรามีรายได้ผลตอบแทนมากน้อยแค่ไหน เอาเหล่านี้เนี่ยมาคำนวณบวกกัน เพราะเขาก็จะมีความเชื่อว่า ถ้าหากว่าเราไปดูผลตอบแทนอย่างเดียวเนี่ยเราไม่รู้หรอกบริษัทที่เราลงทุนเขาจะยั่งยืนและจะอยู่ได้นานแค่ไหน ถ้าเทรนด์ของกระแสโลกเข้ามาทางนี้นะก็คือเป็นนโยบายระดับนานาชาติ แต่ละประเทศตอบรับเอกชนเอาด้วยนะหลายอย่างเนี่ยมันผสมผสานกันมาเนี่ยนะคะมันก็จะเป็นเทรนด์ที่ช่วยกันผลักดันไป ผลตอบแทนในระยะยาวก็ย่อมจะดีตามไปด้วย เพราะว่าคุณตามทำตามเทรนด์คุณเป็นคนดีนะคะในระยะยาวแล้วเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันก็น่าจะลงตัว ดังนั้นเนี่ยรูปแบบการลงทุนส่วนใหญ่อย่างที่บอกไปเขาจะเอาเป็นแบบ ESG integration นะคะเอา ESG ผสมกับเรื่องของผลตอบแทนทางด้านการเงิน ซึ่งตัวเลขนี้เนี่ยอยู่สักประมาณ ยี่สิบห้าจุดสอง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐมูลค่าในการลงทุน แตกต่างจากก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้มันจะมีอีกธีมหนึ่งค่ะที่เป็นการลงทุนนะคะ ก็คือไม่เข้าลงทุนในหลักทรัพย์ หรือตราสารของกิจการที่มีสินค้าหรือบริการที่เกิดทำให้เกิดผลเสียต่อสังคมหรือขัดกับหลักศีลธรรม อันนี้ก็เป็นอีกธีมหนึ่ง ซึ่งธีมนี้เนี่ยก็ลดลงนะคะ มีมูลค่าการลงทุนสักประมาณ สิบห้าจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์ แต่จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าองค์กรจำนวนมากเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ธีมใดธีมหนึ่งค่ะ เขาก็จะมีวิธีหรือรูปแบบในการลงทุนที่สลับสับเปลี่ยนผสมผสานกันนะคะ ตามความเหมาะสม ทีนี้เรามาดูกันหน่อย ว่าการลงทุนของรายย่อยแล้วก็สถาบันเป็นยังไง ถ้าเป็นสีฟ้าข้างบนที่เข้มๆตรงนี้จะเป็นการลงทุนของกลุ่มรายย่อยนะคะ ถ้าเป็นสีฟ้าอ่อนจะเป็นกลุ่มของสถาบันก็จะเห็นว่าตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เก็บรายงานทุก สอง ปีจนถึง สองพันยี่สิบ เนี่ยกลุ่มที่เป็นรายย่อยก็จะลงทุนมากยิ่งขึ้นจากระดับประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขยับมาเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะในปี สองพันสิบแปด แล้วก็ สองพันยี่สิบ ซึ่งตรงข้ามกับสถาบันที่จาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือสักประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ถ้าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยย้อนไปนานหน่อยนะนะฮะ ก็ตอนนั้นก็คือ เก้า ปีก่อนหน้านี้เนี่ยนะ ตอนนั้นเนี่ยทางด้านของกลุ่มสถาบันเนี่ยลงทุนในกลุ่ม ESG เนี่ยสักประมาณ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ขยับสัดส่วนกันไปค่ะ กลุ่มรายย่อยเข้าไปหันสนใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้ไปดูกราฟิกถัดไปค่ะ การเติบโตของกองทุนยั่งยืนนะคะ จะพาคุณผู้ชมให้เห็นปี สองพันสิบแปด จนมาถึงไตรมาสแรกของปีนี้ ถ้านับจริงๆแล้วเนี่ยนะคะก็สักประมาณ สาม ปี สาม ปีการเติบโตของกองทุนเงินเม็ดเงินที่ไหลเข้าไปในกลุ่มกองทุนเพื่อความยั่งยืนเนี่ยนะคะมากน้อยแค่ไหน สองพันสิบแปด ตอนนั้นคุณผู้ชมจะเห็นอยู่สักประมาณนี่ระดับตัวเลขคืออยู่ประมาณ ห้าหกร้อย นะคะ ห้าหกร้อย เท่านั้นนะคะ ก็คือสักประมาณ ห้าแสน กว่าล้านนะตัวเลขที่เคาะกันออกมาเลยเนี่ยสักประมาณ ห้าแสน ถึง หกแสน ล้านดอลลาร์สหรัฐ สาม ปีขยับมาเรื่อยๆเม็ดเงินการเติบโตของกองทุนขยับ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 ขึ้นมาจนแตะ สอง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในไตรมาสแรกของปีนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าการเติบโตของกองทุนยั่งยืนนี้น่าสนใจมาก มีการเติบโตค่อนข้างที่จะไวถ้านับเวลา สาม ปีด้วยกันนะคะ ทีนี้เราไปดูกันต่อไปเทียบกราฟิกค่ะ กราฟิกนี้จะให้เห็นนะคะเมื่อกี้นี้ที่เห็นก็คือส่วนใหญ่จะอยู่ในยุโรปนะคะเนี่ยตัวเลขสีฟ้าเข้มๆจะอยู่ในยุโรปแปลว่าในส่วนอื่นๆของโลกใบนี้ยังมีโอกาสโตได้อีกพอสมควรเลยทีเดียวนะคะสำหรับการลงทุนประเภทนี้กราฟิกถัดไปค่ะเราไปดูเปรียบเทียบกันหน่อยนะคะระหว่างผลตอบแทนจากกลุ่ม เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะคะก็เป็นลักษณะการดูเป็น ตลาดนะคะการเอาชนะตลาด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย กับทางด้านของ เอส แอนด์ พี ESG Index นั่นเองนะคะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยนะคะก็จะเป็น ตัวเส้นสีส้มๆนะคะแล้วก็ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ESG Index นี่ก็จะเป็นเส้นสีฟ้า ดูซิว่าผลตอบแทนของสองกลุ่มนี้เนี่ยตัวไหนทำได้มากน้อยแค่ไหนนะคะถ้าเป็นสีเขียวตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะ ผลตอบแทนนะคะว่าตัว ESG จะสามารถเอาชนะตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ได้มากน้อยแค่ไหนตอนต้นๆค่ะสักประมาณปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า เนี่ยนะคะตอนใหม่ต้นๆปี สองพันสิบเก้า เนี่ย สามารถเอาชนะกันได้เล็กน้อยเท่านั้นค่ะไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่หลังจากนั้นประมาณปลายปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ก่อนเกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า หุ้นกลุ่มเหล่านี้คือ ESG เนี่ยเริ่มชนะตลาดมากขึ้นจนไปแตะระดับ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ และพอโควิดระบาดถึงปัจจุบันก็สามารถเอาชนะตลาดเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะจากจุดสีเขียวที่สูงสุดตอนนั้นเนี่ยก็คือเอาชนะตลาดได้สักประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่ช่วงหลังจะค่อยๆขยับลดมาลดมาแต่ก็ทรงๆตัวอยู่สักประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้เป็นข้อมูลที่บอกว่าเนี่ยแหละค่ะ กลุ่มที่ มี ESG เนี่ยนะคะในการลงทุนเนี่ยไม่ได้เฉพาะนะคะจะบอกว่าเป็นคนดีแต่ที่นักลงทุนเขาสนใจเนี่ยการลงทุนก็คือต้องเกี่ยวข้องกับเม็ดเงินเขาสามารถทำผลตอบแทนได้ดีด้วยนะคะผลตอบแทนก็ดีเป็นคนดีอีกต่างหากแหมนะรวมกันก็เลยเป็นเทรนด์ที่น่าสนใจไปดูกราฟิกถัดไปค่ะ เป็นคำพูดนะคะของทางด้านของคุณไซมอนโอคอนเนอร์ประธานของ จี เอส ไอ เอ นะคะเขาบอกว่าการลงทุนเพื่อเพื่อความยั่งยืนการลงทุนเพื่อความยั่งยืนเป็นปัจจัยหลักที่ขับเคลื่อนตลาดทุนทั่วโลกดังนั้นการขยายตัวของ ESG มาจากความคาดหวังของผู้บริโภคที่เพิ่มมากขึ้นฐานะการเงินที่ดีขึ้นความสำคัญนะคะเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมและสังคมที่มีมากขึ้นเหล่านี้ค่ะทำให้กระแสทั่วโลกเนี่ยเขาก็มองว่าจับจ้องกันอยู่ว่าบริษัทไหนที่มีธรรมาภิบาลรักสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็คำนึงถึงเรื่องของสังคมต่างๆเนี่ยก็จะเป็นที่ต้องการมากยิ่งขึ้นและเขาก็จะคาดหวังกับผลตอบแทนและที่สำคัญผลตอบแทนอย่างที่เรียนคุณผู้ชมไปเขาก็ทำได้เนี่ยน่าสนใจเลยทีเดียวนะคะนี่ก็เลยเป็นเทรนด์ที่น่าสนใจไปดูกราฟิกถัดไปนะคะมีรายงานค่ะว่าที่อังกฤษเนี่ยมีการตั้งกองทุนใหม่ๆมากมายที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืนและเม็ดเงินที่เกี่ยวข้องเนี่ยไม่น้อยนะคะอย่างเมษายนเนี่ยนะคะกองทุนเพื่อความรับผิดชอบนะคะ ที่เขาทำหน้าที่เกี่ยวกับ ESG เนี่ยได้รับเม็ดเงินจากนักลงทุนรายย่อยเพิ่มขึ้นนะคะ หนึ่งจุดหก พันล้านปอนด์และก็มีเม็ดเงินที่อยู่ภายใต้การบริหารจัดการอยู่สักประมาณ เจ็ดหมื่นสองพัน ล้านปอนด์ด้วยกันนะคะที่อยู่ภายใต้การบริหารจัดการของ ESG เหล่านี้นะคะกองทุนเหล่านี้ ซึ่งถ้าเราไปดูในอังกฤษแล้วเนี่ยขยับไปดูจีนกันต่อค่ะในจีนเนี่ยนะคะก็ มีความตื่นตัวในเรื่องนี้พอสมควรตั้งแต่เดือนมิถุนายนปีนี้เนี่ยจีนขึ้นแท่นเป็นตลาดตราสารหนี้เพื่อสิ่งแวดล้อมนะคะหรือที่เรียกว่า Green Bond รายใหญ่อันดับสองของโลกค่ะมีการออกตราสารหนี้มากกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านล้านหยวนและจีนเองก็มีการออกตราสารหนี้เพื่อความยั่งยืนประเภทใหม่ๆต่อเนื่องนะคะมีการออก Blue Bond เนี่ยตราสารหนี้สีฟ้าคืออะไรนะคะเป็นการระดมทุนที่ใช้ในโครงการที่มีความยั่งยืนทางทะเลนะ สีฟ้าก็เป็นตัวแทนของทะเลนะคะความยั่งยืนทางทะเลรวมถึงตราสารหนี้ที่มุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนด้วย นอกจากนี้ธนาคารพาณิชย์ในจีนเนี่ยก็เพิ่มความพยายามที่จะเปิดตัวนะคะผลิตภัณฑ์ด้านการบริหารความมั่งคั่งที่อิงกับ ESG เนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะทีนี้เรามาดูกันต่อค่ะว่ามีรายงานจาก World Wealth นะคะ Report สองพันยี่สิบ ผู้ที่มีความมั่งคั่งสูงนะคะคนที่มีความมั่งคั่งสูงนับยังไงนับว่าคนที่มีสินทรัพย์หรือสภาพคล่องของเขาเนี่ยมากกว่า หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐขึ้นไปนะคะถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ สามสิบ ล้านบาทนะคะถ้าเอาอัตราแลกเปลี่ยนที่ สามสิบ บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ สามสิบ ล้านบาทนะคะขึ้นไปเนี่ยนะประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะเขาก็ ลงทุนในบริษัทที่เกี่ยวข้องกับ ESG คนเหล่านี้เนี่ยประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอาเงินของเขาหนึ่งในสี่นะคะเกินหนึ่งในสี่มาลงทุนในบริษัทที่เกี่ยวข้องกับ ESG และ เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบครึ่งอ่ะ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะของนักลงทุนที่มีอายุต่ำกว่า สี่สิบ ปีเขานำเม็ดเงินมาลงทุนในหุ้นกลุ่ม ESG คุณผู้ชมคะสิ่งนี้ก็ทำให้เราเห็นนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเทรนด์โลกเนี่ยเขามาทางด้านของการลงทุนใน ESG ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยทีเดียวนะคะมีข้อมูลมาค่ะว่าการลงทุนเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะใหม่สำหรับประเทศไทยนะคะแต่จริงๆเราคุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ถ้าเราไปเทียบกับประเทศอื่นๆทั่วโลกเราก็อาจจะใหม่กว่าเขาเนี่ยนะคะข้อมูลณวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด การลงทุนของประเทศไทยนะคะที่เกี่ยวข้องกับ ESG เนี่ยรวมๆมีอยู่สักประมาณ ห้าจุดหก หมื่นล้านบาทนะคะตรงนี้ ห้าจุดหก หมื่นล้านบาทถือว่าถ้าเทียบกับปลายปี สองพันยี่สิบ เราดีดมาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะเพราะว่าปี สองพันยี่สิบ นี่คุณผู้ชมดูสิ เราอยู่สักประมาณ สามหมื่น ล้านเท่านั้นเองนะคะพอเมษพฤษภาคมของปีนี้เนี่ยขยับขึ้นมาเนี่ย ห้าหมื่นหกพัน ถือว่ายังไม่ถึงปีนะคะตัวเลขเนี่ยขยับขึ้นมาแสดงว่าเทรนด์ในบ้านเรานี่ก็มาแรงไม่น้อยแล้วถามว่าการลงทุนในบ้านเราเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับ ESG ไปลงทุนที่ไหนบ้างส่วนใหญ่ไปต่างประเทศค่ะมีตัวเลขมานะคะว่าไปลงทุนในต่างประเทศคิดเป็นมูลค่าสักประมาณ ห้าจุดห้า หมื่นล้านบาทด้วยกันเกิดสักประมาณ เก้า สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าการลงทุน อีกสักประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทเป็นการลงทุนในบ้านเรานะคะ ปัจจุบันก็จะมีกองทุนหลากหลายค่ะที่เขามีการลงทุนใน ESG แต่ว่ารูปแบบในการลงทุนหลักการคิดเนี่ยนะคะก็จะมีแตกต่างกันไป อาจจะเป็นวิธีการพัฒนานะคะวิธีในการลงทุนที่คิดค้นกันขึ้นในองค์กร หรือจะไปอิงงานวิจัยที่ต่างประเทศก็แล้วแต่นะคะ แต่กำลังจะบอกคุณผู้ชมว่าเทรนด์เหล่านี้ก็มาเร็ว <laughs> มาเร็ว และกำลังมาแรง แล้วก็ไม่ควรที่จะละเลยไปนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะซึ่งก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าทางด้านของข้อมูลจาก LH Bank เรามีมาอัปเดตกันนะคะเป็นประจำทุกๆวันจันทร์เพื่อปรับพอร์ตการลงทุนและที่สำคัญค่ะสำหรับท่านที่นิยมนะคะความสะดวกสบายของโลกปัจจุบันเนี่ยสามารถดาวน์โหลดนะคะแอปพลิเคชันตัวนี้ค่ะที่มีชื่อว่า LH Bank M Choice นะคะมีความทันสมัยค่ะใช้งานง่ายนะคะคุณผู้ชมสามารถซื้อขายสลับสับเปลี่ยนกองทุนรวมจาก สิบสอง บลจ.ชั้นนำได้เพียงแค่ปลายนิ้วเท่านั้นเองนอกจากนี้ยังมีการเพิ่มช่องทางที่จะทำให้คุณผู้ชมสามารถอัปเดตนะคะอัปเดตการลงทุนแบบ Exclusive เลยนะคะใน Facebook ค่ะพิมพ์คำว่าจับเทรนด์ลงทุน by LH Bank Advisory นะคะเราสามารถปรึกษาพูดคุยรับข่าวสารจากผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนนะคะย้ำอีกครั้งพิมพ์คำว่าจับเทรนด์ลงทุน by LH Bank Advisory นะคะแล้วก็กดเข้าร่วมกลุ่มนั่นเองค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเศรษฐกิจ Insight อย่าลืม Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้คุณผู้ชมไม่พลาดในการติดตามรับชมรายการสดรวมถึงคลิปที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ